มาถึงศาสนาขงจื๊อ ศาสนาขงจื๊อเนี่ยเกิดมาสมัย ราชวงศ์โจวก็เช่นเดียวกับศาสนาเต๋า เวลาไล่เลี่ยกัน ศาสนาขงจื๊อเนี่ยตั้งชื่อศาสนาตาม ชื่อของศาสดาของเขาเลย ก็คือขงจื๊อ ศาสดาคือขงจื๊อ ขงจื๊อเนี่ยชื่อจริงๆเขาชื่อว่า ขงฟูซื่อ ขงเนี่ยภาษาจีนแปลว่านักปราชญ์ ขงจื๊อซึ่งเป็นศาสดาของเขาเนี่ยเป็นผู้เขียนตำราคัมภีร์ ของศาสนาด้วย เรียกว่า กิ่งทั้งห้า ขงจื๊อเนี่ยก็เป็นชาวจีน เกิด ก่อนพุทธศักราชอีก 8 ปี เขาเกิดมีประวัติ ความเป็นมาเลยนะลูก ขงจื๊อเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 10 กันยายน 8 ปีก่อนพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ขงจื๊อเกิดปุ๊บ ถ้าเทียบกับพุทธนะ พระพุทธเจ้าตอนนั้นก็อายุได้ 72 ปีแล้ว ขงจื๊อเกิดตอนพระพุทธเจ้าอายุได้ 72 ขงจื๊อเนี่ยเขาเป็นข้าราชการเหมือนกัน รับราชการเหมือนกัน และมีประวัติว่าขงจื๊อเนี่ย เคยพบกับเล่าจื๊อด้วย ซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาเต๋าเนี่ย มาสนทนาธรรมกัน แล้วทีนี้ พอขงจื๊อเนี่ยอายุได้ 19 ปีก็แต่งงาน ขงจื๊อแต่งงานด้วย แล้วก็มีลูก ลูกเป็นลูกชาย แต่ด้วยความที่ขงจื๊อมีทัศนคติมีความคิดที่เอนเอียงไปทาง ธรรมมากกว่าทางโลก ชีวิตครอบครัวก็เลยไม่ค่อยราบรื่นนัก จนมารับราชการอย่างที่บอก ท่านทำหน้าที่เก็บ ภาษีข้าวเปลือก ต่อมาท่านก็ได้ สั่งสอนพวกลูกน้องบริวารต่างๆของท่านด้วย หลักปรัชญาของท่าน จนลูกศิษย์ท่านเนี่ยมีชื่อเสียงระบือไกล ก็มีคนแห่แหนมาเรียนกับท่านเยอะแยะ และมีคำสอนหนึ่งว่า ประโยชน์ของรัฐบาลเนี่ย ไม่ได้ขึ้นอยู่ ที่การเก็บภาษีให้ประชาชนเดือดร้อน แต่ประโยชน์ของรัฐบาลคือ การที่ประชาชนเนี่ยเป็นคนดี รัฐบาลเห็นอย่างนั้นก็คิดว่าขงจื๊อเนี่ย ไม่เหมาะที่จะจัดเก็บภาษีและเก็บภาษีไม่น่ารุ่งก็เลยเปลี่ยน หน้าที่ของจื้อให้มาดูแลฝ่ายยุติธรรมแทน เสร็จแล้ว ขงจื๊อก็ รับราชการแล้วก็ออกเผยแผ่ คำสอนของตัวเองไปด้วยไปในตัวเลย เหมือนมหาวิทยาลัยเหมือนความรู้เคลื่อนที่เลย จนมาถึงวัย 72 ปีขงจื๊อก็ได้เสียชีวิตลง สาระสำคัญของศาสนาขงจื๊อเนี่ยก็คือ ความกตัญญูความเคารพและการให้ความสำคัญต่อ ธรรมชาติก็จะ คล้ายๆกับเต๋าเหมือนกันในประเด็นนี้ การปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองตลอดจนเซ่นไหว้บิดามารดาที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งการกระทำเหล่านี้ส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีความรักความผูกพันกันอย่าง ลึกซึ้ง ถ้าเทียบกับพุทธก็คือความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ถึงแม้บิดามารดาจะล่วงลับไปแล้วก็ ยัง มีการทำบุญมีการระลึกนึกถึงอยู่ แต่ศาสนาพุทธอาจจะไม่ใช่การเซ่นไหว้อาจจะเป็นการ ทำบุญทำสังฆทานอะไรไปให้ มาถึงคำสอนที่เป็นพื้นฐานของศาสนาขงจื๊อก็คือ เยนหยีลี่สี เยนก็คือความเมตตากรุณา ก็มีความเมตตาก็คือความรักกรุณาคือความสงสาร หยีก็คือความยุติธรรม หลีก็สอนเรื่องพิธีกรรมในการเซ่นไหว้บูชา บรรพบุรุษอะไรต่างๆ สีก็คือสติปัญญาแสวงหาความรู้ และสอนให้ดำเนิน ตามหลักสำคัญอีก5ประการก็คือศรัทธาความเชื่อ 2ก็คือความเป็นผู้คงแก่เรียน 3 การบำเพ็ญคุณประโยชน์ 4 การสร้างลักษณะนิสัยและประเพณีทัศนคติที่ดีงาม 5 ก็คือขนบธรรมเนียมประเพณี ทีนี้เรามาอธิบายแต่ละอัน ศรัทธาเนี่ยก็ตามภาษาก็คือความเชื่อ เชื่อในความเมตตากรุณาในความรักต่อสรรพสัตว์และก็เพื่อนมนุษย์ รวมถึงธรรมชาติต่างๆไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำร้ายสัตว์ไม่เบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ ไม่ทำลาย ธรรมชาติและรักษาธรรมชาติ อันนี้คือในส่วนของศรัทธาความเชื่อเชื่อในความยุติธรรมเชื่อใน พิธีกรรมและเชื่อในสติปัญญาไขว่คว้าหาความรู้ ความเป็นผู้คงแก่เรียนก็คือเชื่อในสติปัญญานี่แหละ ถ้าเราเชื่อในสติปัญญาเราก็จะมีความ ภาคเพียรไขว่คว้าหาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียน 3 ก็คือบำเพ็ญคุณประโยชน์ทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นประโยชน์ ต่อตนเองต่อส่วนรวม ต่อครอบครัวก็ได้ 4 ก็คือการสร้างลักษณะ นิสัยประเพณีทัศนคติที่ดีงามก็คือ ถ้าตามหลักศาสนาพุทธก็สรุปง่ายๆก็คือ ทัศนคติก็คือคิดดี นิสัยก็คือทำดีพูดดีทำดีพูดดีคิดดี มันก็เข้ากัน กับหลักศาสนาพุทธ มาถึงอันที่ 5 ขนบธรรมเนียมและจารีต ก็ต้องปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีและจารีต ประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สืบทอด ต่อมาแล้วก็เป็นความดีงาม ก็ควรที่จะ รักษาแล้วก็สืบสานไว้ อันนี้ก็จะเป็นคำสอน ของเต๋า ของขงจื๊อของขงจื๊อผิด ขงจื๊อเนี่ย ศาสนาขงจื๊อเนี่ยรุ่งเรืองในประเทศจีนเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น นักปราชญ์แรกๆเลย ของจีน มีศาสนิกชนเนี่ยประมาณ3ล้านคนปัจจุบัน300ล้านคน ชาวจีนเนี่ยเขายกย่องว่าขงจื๊อเนี่ยเป็นนักปราชญ์ คนแรกของจีน อย่างที่บอกไปตอนต้นขงเนี่ยแปลว่านักปราชญ์แปลว่าอาจารย์ก็ได้ อาจารย์จื้อนักปราชญ์จื้อ พิธีกรรมเขาก็จะมี พิธีกรรมที่บูชาฟ้าบูชาดินบูชาพระอาทิตย์บูชาพระจันทร์ บูชาบรรพบุรุษเซ่นไหว้อะไรต่างๆพวกนี้ พิธีเหล่านี้ก็จะสอนให้เขามีความผูกพันกับธรรมชาติ มีความผูกพันกับบรรพบุรุษ มีความรักต่อบรรพบุรุษมีความรักต่อธรรมชาติแล้วก็ไม่ไปทำลายมัน อันนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีงามของ ศาสนา ขงจื๊อ